เอาเอาสี่ซะ ข่อยว่าเจ้าเศร้าเครียดซะ มันมีเหตุผลอยู่ว่า เป็นหยังคือบ่ได้รับไลน์
เหตุการณ์มันก็บ่เป็นตาเศร้างอนเนาะ อีหลีบ่สั่นแฟนเพลงว่าบ่
อันคือว่า ข่อยฟ้าวเฮ็ดงาน เก็บเงินหลายๆสิมาแต่งเจ้านะ เอ้าอีหลีตัวถามเอ่ยแล้วมึงบ่หยังแม่นบ่ครับ
เขาสิไปถามเอื้อยมันเฮ็ดหยัง
แม่นบ่แฟนแฟนแฟนคลับไผ่พงศธรแม่นบ่ ตอนนี้ข่อยเก็บเงินได้ สองหมื่นห้าแล้ว ถ้าได้สามหมื่นมื้อใด ข่อยสิมีแต่งเจ้าทันทีเลย เสาเขียนซะเนาะ นี่ นี่นี่เห็นบ่นี่ นี่ไหม
เศร้าดีบ่เนาะ
ให้เศร้าบ่ครับ ไหวบ่สำหรับ ถ้าเจ้าเศร้าเครียด สัญญาแล้วเห็นแนวไหนครับ
หอมแก้ม
ฮะ หอมรถบ่ เอารถบ่ หอมเลยบ่ ฮะ ก่อนที่คนสิหอมกันมันก็ต้องมีลีลา
จัดไป
บ่แม่นครับอันที่นั่งนี่คือปวดเอวนะ ส่งไลน์ไปให้ จากหัวใจ ไผ่พงศธร แดดไงแดดแง่เงากากระตายเด้อ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ พอดีแล้ว